เห็ดไข่โพนพี่น้อง
ตายก่อนมั้ง
บ่ได้ใหญ่แล้ว
เด้กำลังขึ้นเลย
ไว้ไว้
โอ้ยขึ้นไหวมันใหญ่ซะก่อนเด้
โอ้ยบ่ได้ใหญ่หรอก
บ่อันนี้บ่เอาเนาะ
อืม
โอ้ยของปลอม
อืม โอ้ พี่น้องหลายพี่น้อง
ตำแจ่ว
เจียวแซ่บ
โอ้ได้แจ่วแล้ว
พอกำดาพี่น้องของแท้ นี่นี่ นี่ นี่ นี่
สิได้ไว้ทั้งไตเพราะว่า
จุ่มก็มีพี่น้อง
คนละอย่างเลยตรงนี้
เอ้ยยกเลยเลยเออ นี่เต็มดาพี่น้องนี่ เออ
ดอกแรกแหกหมาน ของเรา คืองาม
ขาวจริงพูนเลยพี่น้อง
ขาบางอย่าง ชื่นใจ
เอาสบายดีพี่น้องเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
วันนี้มาแบบครึมครับ
มาพร้อมกับฝน
สวัสดีครับ ลุงต้นเขยลาวคนอุบลครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาเบิ่งเห็ดมาหันแจ้งอยู่เด้ ว่าแตะก่อยออกจากบ้านมืดมาล่ะ
จอดรถปุ๊บ
ฝนสิตกล่ะ โอ้ตกล่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวหาเบิ่งจักขาวพี่น้องมันปลาเห็ดไข่กัน
โอ้สองดอก โอ้ยเก็บเห็ดตากฝน โอ้ยอันกัดเพิ่น
ยังบ่ คุณดอกหนึ่งพี่น้อง
เป็นบ่าว ก็จะบ่ได้ย่างมาทาง
โอ้ได้ย่างมาแล้วนอนกับเจาะนี่ ได้อีดอกกีเนาะ
โอ้ยยังแข็งอยู่ วันนี้เรามาหาเห็ดไข่โดยเฉพาะเด้อ
เน็ตขนาดตัวนี้
เห็นเขาเจ้าออกไปหัวกองซ้ำ
ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย ย่างเอาผีเท่เทกปลานี่ผีตัว หามึงอ้อมๆแนมแถวนี้แหล้วพี่น้อง เห็ดไข่
โอ้ยเห็ดดอกนึงตัว
แต่
นี่สองดอก
เอ้า ผู้บ่เห็น
ตี
เอ้าไผละเตะ
พี่
โอ้พี่น้อง ย่างลบมา
บ่มันเน่าบ่ลงนี่เด็ดดอกนึง
บ่แข็งอีดี
โอ้ถือฝนพอดีหลัง หลังไว้ในตู้ เบิ่งดีๆแล้วมันอยู่ใต้อันนี้ตัว เป็นเขามา
มาน้ำกลนเขาสิล่ะพี่น้อง มาตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงพี่น้อง เด็กๆเฮ็ดปวกไก่น้อย บ่ายโมงพี่น้อง หนุ่มต้นกับสาวเล็กเขาจะเข้าป่าเขาออกไปกันสองเที่ยวแล้วพี่น้อง แล้วก็จะหาเหลี่ยมเป็นนะครับ เพื่อเอาพอกะ
เรือตา
เรือตาเขานะ เฮ็ดยังไงนี่เด็ก เฮ็ดแต่เบื่อเว้ย
ไปเรือ
โอ้เฮ็ดที่แต่เบื่อพี่ แล้วยังเป็นนี้ก่อนครับพี่น้องจะกะ เบื่อพอเนาะ
ทำเจียวเลย
ตำเจียวเลี้ยงแซ่บพี่น้อง
เป็นแปลง ก็ไปเที่ยวเฮ็ดหยัง ที่ว่าไกล
ไก่ ส่วนมากสิไก่เนี่ย
ในป่า
ไก่บ้านเนี่ย
เป็น
นี่เด็กๆเห็นแล้ว โอ้แม่นอยู่บ่ล่ะ ตายังบ่ค่อยดีพี่น้อง
เฮ็ดไข่ถูกฝน
โอ้ มันสิเปื่อยพี่น้อง เอาไปตื่มกันไปตื่มกัน
แฮงมาถือฝน
ไปตื่มกันครับ
แต่ว่าก็ยังแข็งอยู่เด้
ตื่มกันไปตื่มกัน
บ่ได้เจียวแหลม
นี่ดอกนึงพี่น้องเฮ็ดไข่ขาวพี่น้องเอ้ย ดอกงามๆ
ตื่มกัน
อยากเบิ่งมีอีกบ่เฮ้ย
เดียวดอกเดียวดอก
ที่อยู่รถเด้อพี่น้อง เฮ็ดไข่ขาวเนาะมันสิบอกลายนะไปขึ้น
บ่
เฮ็ดเพิง เฮ็ดไข่
เฮ็ดไข่ดง
เฮ็ดไข่ดงใส่
แม่นอยู่ มันบาน บ่ฮู้เด้
แม่นแม่นแม่น
นี่เด้ดอกหนึ่ง
กีกินตำเจียวได้บ่
ได้
ย้ายไม้มาอีก ย้ายไม้มาอีกไม้หนึ่งพี่น้อง เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว เห็ดหยังนี่เห็ดหยังนี่ คิดว่าแมนอยู่นะ เห็ดไข่ เอาแมนบ่เถา ดมเบิ้ง
บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่น ไม่แม่น
ไทยเบิ่ง เห็ดหยังกัน
จักคือกัน กินมันบ่อันนี้นะ
แต่เป็นตะกินได้อยู่เด้อ บ่แม่นเขาทิ่ม ตัวใดบ่มั่นใจเราก็บ่เอาพี่น้อง ตัวใดเรามั่นใจก็จังเก็บ ลงปลาบักหำแหล่ก่อน เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว บ่เห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งอิหยังกันเนี่ย โอ้คือเหม็นเด้เด็ก โมเมนนี่แหละพี่น้องโอ้เห็นแล้วบักหำแหล่เห็นแล้ว เด็กๆเห็นแล้วเฮ้ย อู้สามดอกสี่ดอกอุ้ยบักใหญ่พี่น้องอุ้ย เอาพี่ก่อน โอ้พี่น้อง
อุ้ย
โอ้ยพี่เขียวเขียวเขียว
ปลาบักห้ำแดก คือบ่มีไผเอามันไป
นี่
คิดถึงเขากำ
มากำนี่นะพี่น้องของแท้ นี่ หมูมัน หมูพี่น้องเอ้ย
สิได้ไว้ทางไกลเพราะว่า
ดอกจูมก็มีพี่น้อง
ย่านเฮ็ดอันมุน
นี่พอเห็นดอกกันนะก่อนดู มองเฮ็ดผึ่งผมเด้อ เดี๋ยวซื้อนี่
หุ่นดอกใหญ่
ใส่
ฟังทางนั้น
ไปเอา
เดี๋ยว หาวิธีเอาอีกก่อน
ย่างไปเอาก่อนพี่น้อง ก็เรียกว่าดอกไง คำแหล่คำแหล่ นี่ นี่เห็ดเผิ่งเขากำนี่นะแกงเสียบคือยัง เอ้าทำเลย
ลงมาห้ำเลยลงมาห้ำแด
เนี่ยดงมันพี่น้องเห็นบ่ คันหูจักดงวะ คันหูจักดงเฮาบ่ต้องไปย่างไกลพี่น้องเขามาก็เห็นโลดนี่ เพราะหม่องนี้มันเป็นดงมันน่ะนะเฮาเคยเก็บเฮาหยังก็จำไว้ ก็ออกอยู่คือเก่าพี่น้อง
แต่เราบ่ได้มา
นี่เด้นี่
บ่ได้หยัง
เพิ่ง
เออ
เพิ่งหูเพิ่งเจยอก
ย่างมาเจอ ของเขาได้บ่
เบิ่ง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  หัวเกินเลยเนาะ เหี้ยเด็กน้อย ดอกบานเนาะพี่น้อง นี่
ปิ่งตำแจ่ว
ตำเจียวแซ่บ
โอ้ยได้แจ่วแรกนะมื้อนี้ มันจะดอกงาม
ๆเอาเดียวพี่น้อง
30 นาที ดินเลยนี่มันเหมือนจะไข่เขียว มันจะอิหยัง
ตกมาอีกละ ตกมาอีกละพี่น้อง <laughs> ฝน โอ้ เป็นยังไงนี่ ของดีของดีเนาะ เห็ดไข่ดงพี่น้อง แม่นอยู่บ่ล่ะ
แม่นแม่น
แม่นอยู่หรอก
แม่นดมเบิ่ง แต่ก่อนก็บ่รู้จักเก็บ
เห็ดไข่ดงเห็ดไข่ดงพี่น้อง
แฝดติดกันบ่นี่ โอ้ กินมันสิเป็นคือเห็ดไข่ตัว แม่นอยู่ แต่บ่เชื่อจะลองดมเบิ่ง เนาะ
ไหนเห็ดไข่เลย
กินคือเห็ดเพาะฝ้าย เออรู้จักเห็ด ไปมื้อนั้นก็บ่เสียเที่ยวเด้อ มันสิออกเป็นหมู่เด้ ไข่ดง แล้วบ้านเฮาสิเฮ็ดหยัง บ่ไข่ดงกัน
ให้ยายตีเบิ่งก็ฮู้ดอก ร้านมันผู้มันยายตีเบิ่งแล้วสิว่าจั่งใด โอ้ นี่เด้เผิ้งอันนั้น เผิ้งอัน เผิ้งแซ่บเลยพี่น้อง แถวนี้ออกหลายเด้ครับ เห็ดเผิ้งนี่ นี่ พากันเหยียบเห็ดถิ่ม
เห็ดหยัง
เห็ดกะแปง
เห็ดเผิ้งเหลือง
เห็ดเผิ้งเหลือง ไป รุ่นต่อไปพี่น้อง ยอกยอก โอ้ย พี่น้อง เห็นแต่ในคลิปดอกใหญ่ๆ แนวนี้ โอ้ บานผู้ เห็ดกอ
กอแดง
กอแดงพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่นี่
โอ้ย พี่น้อง
เห็นบ่นี่
นี่ครับดอกมันครับ เห็ดไข่โพนพี่น้อง ออกไกลๆ กันเลยพี่น้อง เอาดอกได้ก่อน
นี่ เอาไว้มันใหญ่ก่อนมั้ง
บ่ บ่ได้ใหญ่แล้ว
นี่กำลังขึ้นเห็นไหม
ไว้ เอาไว้ เอาดอกกันนะ
นี่กำลังจะเกิด เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งอีก
อุ้ย อุ้ย มันมีดอกเงิน จูมเลยพี่น้อง
ใช่นะ
อุ้ย สามดอก พลิก แงะแงะ
โอ้ย คือบ่ไหวมันใหญ่ซะก่อนแน่
โอ้ย หมดใหญ่ดอก
บ่ อันนี้บ่เอาหรอกเนาะ มันใหญ่อยู่ มันเยอะดอก
นี่นะ คือเห็ดไข่โพนพี่น้อง
เสียบไม้ปิ้งหอม
คักขึ้นคักแล้ว
เรื่องฟังเรื่อง
พุ่นดิ พุ่น พุ่น
มื้ออื่นมาเบิ่งเด้อพุ่นเด้อ
โอ้ บ่แม่น
ว่ามันใหญ่เป็นกระ
เป็นเยอะ แต่ว่าข้อยว่ามันสิบ่ได้ใหญ่ดิ
มันบ่มีแต่เฮา
โอ้ คักๆ พี่น้อง
อื่นมาแต่เช้าเด้
ยามอื่นสิมาเบิ่งอีกอยู่พี่น้อง พี่น้อง อุ้ย คักเลยพี่น้อง
อู้ นอนจอ
นั่นนี่พี่น้อง อู้ย นะ เฮ้ยดอกคือขาวเลย
เฮ็ดไข่โพนก็สิขาว
ขาวเป็นแว่น
ไข่ขาว
ขาวครับ เกือบตุย เคียงน้ำแถวนี้นี่ยัง
โอ้มันเป็นคู่
มื้ออื่นก็สิออกอีกว่าจักหน่อ
หามันเกิดเป็นเรื่องแล้วนี่ไข่ ย่างกับมากับซองกับมากับตะโกะเลยเว้ย
ดอกงามพุ่นลูกเว้ย
มันกินแบบนี้ฮะ
เฮ็ดจนพูนอยู่เนาะ
แล้วมืออื่นนี่ดามืออื่นแถวละแวก มันทันเท่าไหร่
แถวนี้คือบ่ค่อยมีคนเข้ามาปานใดดอก นี่ดอกนึงเล็กๆๆเล็กๆแม่นอยู่บ่วะ โอ้ยบ่แม่นเฮ้ย เฮ็ดกระแป้งบ่แม่ คือว่าบ่แม่นบ่นี่ นี่ เล็ก เฮ็ดหยังจ้ะวะ
ยางก็บ่มีกระแป้ง กระแป้ง
แม่นอยู่บ่ เป็นเปื่อยแถวดิโอ้ได้อยู่เว้ย
แข็งเติบอยู่เด้อ
นี่พี่น้อง หาทางเลย อันนี้ดอกหนึ่งมันเลือดแต่ขาเลย เห็นบ่จะเห็นอยู่บ่ อันนี้ขากี่ดีอะ ไป
ไปดูอยู่บ้านนะจ๊ะ
นี่ดีนี่ ขาวๆกระแป้งให้กระแป้ง
เฮ็ดกระแป้งมันบานได้กระบอก ดอกมัน
มื้อนี้ เขยลาวกับ สาวเล็กหาอยู่ ข้างทางป่าแถวบ้านพี่น้อง ไปย่างข้าวเหนียว นี่โหนสิเนาะ เฮ็ด โหน ไป
เฮ็ดไข่
เฮ็ดไข่ขาวนั่นน่ะดอกนวลปาน
บ่แม่น
สิมาเบิ่ง
บ่แม่นดิ
บ่แม่นจังได๋มันกินอยู่น่ะ
บ่แม่นบ่เบิ่งมาดอกแข็งว่าซั่น
เก็บไปให้ยายตีเบิ่งว่าน่าเฮ็ดหยังวะ
โอ้ยเฮ็ดไข่อันเฮ็ดไข่ดง
แม่นบ่ล่ะ
แม่นดมเบิ่ง
มันบานบ่
เออมันบานมันสิเป็น
เอาไปให้เขาเบิ่งก่อนเด้อเสี้ยนเฮ็ดนี่
แม่นอยู่ แต่บ่เบิ่งว่ามีแต่แมงกิน เขาก็เก็บเอาอยู่ ทาง
ยกยกขึ้นนะเออ นี่เต็มถาดที่น้องนี่
บ่
เออ
เห็ดรวม ไปข่อยไปจังหมดก็เกือบบ่ายเนาะ แล้วยังเหมาะ
บ่ายโมง